สวัสดีครับผมตูมตามนะครับผมนายสุภสินสมคล้ายครับปัจจุบันอายุ 25 ปีครับผมสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีจากคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยทักษิณวิทยาเขตสงขลาครับตอนนี้ก็กำลังเรียนต่ออยู่ที่เนติบัณฑิตยสภาครับผมสำหรับคนที่ดูตูมตามใน TikTok ส่วนมากตูมจะใส่แฮชแท็กเป็นว่า นักกฎหมายเด็กใต้ใช่เพราะว่าในภาพจำรวมๆครับก็คือผมจะเป็นคนที่เรียนจบกฎหมายแต่ว่าในอีกภาพจำหนึ่งอีกคนก็จะรู้จักผมจากการประกวดเป็นส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ผมจะอยู่ในวงการเดินประกวดผมเดินประกวดมาประมาณ 3-4 ปีแล้วคนจะจำผมในด้านการประกวดมากกว่า ครับก็เลยเป็นอะไรที่เป็นจุดเด่นของผมเลยก็คือเป็นสายประกวดที่ประกวดเวทีเทพบุตรแต่เป็นเทพบุตรแบบผิวเข้มจะเป็นแบบแนวอีกแนวหนึ่งไปเลยเป็นความแตกต่างในการอยู่ในเวทีประกวดครับผม
ไลฟ์สไตล์ความชอบส่วนตัวล่ะ
ความชอบส่วนตัวผมเป็นคนที่ชอบใช้ชีวิตแบบลุยๆครับผม active ต้องทำอะไรจะต้องกระตือรือร้นตลอดเวลาแต่ว่าสุดท้ายแล้วคือผมก็ยังเป็นคนที่ชอบอยู่กับความสงบด้วยการอ่านหนังสือหรือว่านั่งท่องมาตราเพื่อที่จะ เอาไปสอบด้วยคือถ้าเกิดลุยก็คือลุยสุดถ้าเกิดสงบนิ่งก็คือนิ่งให้ได้มากที่สุดครับผม
การตัดสินใจมา Manhunt เพราะอะไรคะ
เพราะผมรู้สึกว่าเวทีมิสเตอร์คือหนึ่งในความใฝ่ฝันที่ผมอยากจะทำให้ประสบความสำเร็จขั้นสูงสุดเวทีการประกวดเทพบุตรผมก็ได้ ตำแหน่งที่หนึ่งมาหลายได้มาหลายที่แล้วแต่ว่าคำว่ามิสเตอร์สำหรับผมคือแบบถ้าเราได้มิสเตอร์สักอันหนึ่งก็น่าจะเป็นแบบ complete ไปขั้นหนึ่งเลยครับผม
คำว่า Manhunt Thailand คิดว่าตัวเองเหมาะกับคำนี้ ตรงไหน
เหมาะว่าตรงไหนใช่ไหมครับคือ ถ้าตามคุณสมบัติจริงๆก็คือเราจะเขียนอยู่แล้วว่าผู้เข้าสมัครจะต้องมีคุณสมบัติเป็นแบบไหนแบบไหนแบบไหนแต่สุดท้ายครับคนที่จะเป็น Manhunt Thailand ได้อะคุณต้องเป็นคนคุณต้องเป็นตัวเอง คือทำอะไรก็ตามคุณต้องเป็นตัวเองคุณอย่าลืมสิ่งนี้เด็ดขาดเพราะเมื่อไหร่ที่คุณไม่เป็นตัวเองอ่ะ ทุกคนเขาจะดูออกว่าแบบคนนี้ฝืนไปหรือเปล่าคนนี้พยายามเกินไปหรือเปล่าคนนี้แบบดูเฟกไปหรือเปล่าเป็นตัวเองให้ได้มากที่สุดทำอะไรพยายามเอาความเป็นตัวเองอ่ะสื่อให้เขาเห็นเพราะว่าการที่เป็นตัวเองอ่ะคือสิ่งที่แมนฮันต้องการมากกว่าผมว่า
ทำไมตัวเองถึงสมควรที่จะได้ตำแหน่ง Manhunt Thailand คนล่าสุด
เพราะผมมองว่า สาเหตุที่ผมสมควรจะได้รับเนี่ยหนึ่งเลยก็คือผมต้องยอมรับก่อนว่าผมเดินสายประกวดมามากพอสมควรแล้วก็ค่อนข้างจะ สร้างตัวเองขึ้นมาจากเลขศูนย์เลยตอนนี้ผมกำลังจะ ถึง100แล้วถ้าเมื่อไหร่ที่ผมถึง100กับ Manhunt ปุ๊บผมรับประกันได้เลยว่าผมจะเป็นคนที่ perfect 100% สำหรับ Manhunt Thailand 2023 แน่นอนครับ